สนับสนุนโดยเฮเฟเล่
สวัสดีครับ พบกับผมในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสุขอนามัยของอ่างล้างจานมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ปกติเวลาเข้าครัวทำอาหารนั้น บางบ้านอาจจะใช้บริเวณซิงค์หรืออ่างล้างจาน เป็นที่เตรียมอาหารใช่ไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะเราจะมั่นใจได้อย่างไรล่ะครับ ว่าซิงค์ที่เราใช้นั้นสะอาดดีอยู่หรือเปล่า เพราะบางครั้งคราบสกปรกเชื้อราและแบคทีเรียก็ยังสะสมอยู่นั่นเอง ทางที่ดีเราควรทำความสะอาดซิงค์และบริเวณนั้นๆให้สะอาด ด้วยวิธีการขัดล้างและเช็ดให้แห้งอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อสุขอนามัยที่ดีของครอบครัวนั่นเองครับ
เพราะด้วยคุณภาพของหินแกรนิตที่ทนต่อการสึกกร่อน และความร้อนสูงถึง สองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส แถมด้วยดีไซน์ที่สวยงาม รูปทรงอันทันสมัย และราคาประหยัดนี่เองล่ะครับ จึงตอบโจทย์ได้โดนใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง ดูแลคนที่คุณรักด้วยเคล็ดลับดีๆที่ผมนำมาฝากกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้า Home Idea ก็ยังคงมีทริคดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย วันนี้ลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดยเฮเฟเล่